ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาไปขี่จักรยานที่สวนจตุจักรนะดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมไปนี่ เดี๋ยวจะทำการเดินทางไปซ้อมก่อนวันนี้พานักปั่น ทีมชาติไปลองเซิร์ฟดูก่อน ว่าจะบรรยากาศเป็นยังไงครับไปกันเลยไปแล้วครับตอนนี้ออกเดินทางแล้ว จาก โรงน้ำแข็งเขมา ดูบรรยากาศดู การเดินทางว่าเราจะไปถึงสวนจตุจักรแล้ว บรรยากาศการขี่จักรยานจะเป็นยังไง
ตกไม่ตก
ฝนจะตกไหม ใช้เวลากี่นาที รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อืม
มาถึงแล้วตอนนี้อยู่ ที่สวนจตุจักรแล้ว ใส่รองเท้านี่มานี่ เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ
ไม่งั้นไปเช่า
เท้าก่อน มาดูทำเลกันเดี๋ยวชวนให้ปุณมา ดูจักรยาน รถโอ้ไฟหลุด เลย
มันอยู่ในตะกร้าหรือเปล่า
เอาขวดน้ำไปด้วย ขวดน้ำกันนี้ขึ้นไป เป๋าเนี่ย
จักรยานจาก ไอ้นี่
อย่างเท่ อ้าวฝนลงเม็ด
โอ้ยฝนตก
มา
แล้ว
บอกแล้วไม่เชื่อ
มันก็แค่นี้แหละ
อย่าหาเรื่องเป็นหวัด
อะไรเนี่ย คุ้มก่อน
โอ้ยบอกกันแล้วไม่เชื่อบอกว่าจะมาฝนตก
ฝนตกครับตอนนี้ฝนตก
มาปุ๊บตกปั๊บ
มาถึงตก
จะได้ปั่นแล้ว
เดี๋ยวเข้ารถกัน
อ่ะ อ่ะ อ่ะฝนตก
กดขายยัง ตอนนี้ฝนตกแล้วมาถึงแค่พื้นที่ปั่นจักรยานเท่านั้นแหละดูบรรยากาศรอบๆนี้เอาดูบรรยากาศรอบๆเป็นยังไง เฮ้ยไม่ได้ปั่นจักรยานเลย เมื่อกี้เข้ามาจากตรงไหนนะ
ขวามือ
ออกเลย
จะกลับแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> วันนี้เฟล
กลับแล้ว
ดูเมฆบนฟ้า
ดูบรรยากาศ รอบๆตอนนี้กำลังขับรถให้ชมบรรยากาศแทนการขี่จักรยานนะครับ เดี๋ยวการหน้ามาใหม่ ดูบรรยากาศข้างๆนี่ร้านกาแฟดู นี่บรรยากาศโดยรอบ
ไม่รอก่อนเหรอ
ไม่รอแล้ว
โอ้ย
ยังไงก็ไม่หยุด
เมฆขนาดนี้ มิราเคิลออกไลน์มูลนิธิ
มันก็ออกทางเดิมอ่ะ มันก็ออกทางเดิม
ไม่ใช่ มันต้องมีทางออกของมัน
บรรยากาศถ้าอยู่ต่อก็นู่นเนี่ยเที่ยงคืนก็ยังไม่ได้ปั่น
ไหนทางออกนี่ทางออก เข้ามาไม่ตดทันหายเหม็น ออก
<laughs> ออกแล้วฝนตก
30 นาทีแรกไม่คิดค่าบริการ 31 นาทีถึง 4 ชั่วโมงค่าบริการ 20 บาท
ไม่เสียตังค์นะ
ฟรี
พอตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย
ออก
เราก็กลับบ้านกันแล้ววันนี้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ใครโทรมา